ประชาสัมพันธ์การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอภูเวียง วันพุธที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามจุดห้าเก้า นาฬิกา ท่านผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ท่านสุภชัย เอกอุ่น ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอภูเวียง ตำบลภูเวียง อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น ร่วมกับแขกผู้มีเกียรติจากส่วนราชการ ประชาชนในพื้นที่อำเภอภูเวียง และผู้บริหารพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค โดยมีพิธีเปิดแพรคลุมป้ายอาคารสำนักงาน
และป้ายการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสา
การตัดริบบิ้นเปิดอาคาร
อยู่นะคะจะเป็นศูนย์บริการผู้ใช้ไฟนะคะ สามารถรับชำระค่าไฟฟ้า
การแสดงกิจกรรมด้านความปลอดภัยก่อนปฏิบัติงาน เค วาย ที การปลูกต้นไม้ร่วมกับแขกผู้มีเกียรติ และการพบปะตรวจเยี่ยมพนักงานของผู้บริหารระดับสูง ซึ่งได้สร้างขวัญและกำลังใจการปฏิบัติงานให้กับพนักงานทุกคน สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอภูเวียง เป็นอาคารมาตรฐาน สาม ชั้น ซึ่งประกอบด้วย อาคารสำนักงาน อาคารคลังมิเตอร์ และอาคารแก้กระแสไฟฟ้าขัดข้อง มีพื้นที่ใช้สอยรวม แปดพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตารางเมตร ใช้งบประมาณในการก่อสร้างตามแผนสนับสนุนระยะที่ สี่ ประมาณ ยี่สิบหก ล้านบาท เพื่อให้บริการกับประชาชนในพื้นที่ ตามคำขวัญองค์กร สว่างทั่วทิศ สร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย